วับตันวับตัน
ดีโน่
เฮ้ยกูดิสใครวะดิสไอ้กอล์ฟขอโทษ จับเลยบูมเขาไปจับเลย จะวับจะวับกี่มาดิกี่เฮียมาดิเฮ้ยคนมานี่แล้วกี่ใครวะสามสามสามไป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 
ขอโอดินหน่อยครับ
คนหน้าวับหน่อยคนหน้าวับหน่อย
โดนระเบิด
พี่เห็นเป็นไงเจ๊พี่แล้ว
เออไม่ได้หรอ
เออเออ
อ้าวมันลูกซีทีนะ
อ่า
เออซีทีเอเคไงเมื่อกี้นี้ สีดำสีดำโยปั่นส่วนหน้าวับเลยก็ได้นะเดี๋ยวกูไล่จับคน เตรียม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 จับเลยบูมจับหน่อย สามสามสามไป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 
ดันออกเร็วสวนเข้ามา
จะเป็นร่มเงา
โอเคหน้าวับเคลียร์
ดิดแล้วดิดหมดแล้วดิดหมด
จะเป็นกิ่งไม้ให้เธอได้ยืน
ตายง่ายจังวะ อ๋อมันวิ่งออกไปหลังหลัง
ดันออกไป
จับหน่อยจับหน่อยคนจับหน่อย
คิวเลอร์อะไร
ใจแล้ว
เออโอวีมันดิโอวีมันดิเออไม่โดนไอ้เหี้ย
ขี่หน่อยขี่หน่อย
อาจไม่สำ
เย็นเย็นเย็นเราอะ
ก็ไม่เป็นไร
แม่งเบียด
แค่เพียงได้เห็นเธอ ยิ้ม
เย้
สุขใจ
ไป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 
แค่ได้รักเธอไปไป
โอ้โหใส่โค้ทตึงเลยเว้ยหลังนี่
โอ้แบนตัวเดียว
เฮ้ยใครที่อยู่บ้านเมื่อกี้เห็นรอยยันวิ่งเข้าบ้านไป
จะเป็นร่มเงาให้
จับหน้าวาร์ปคนนึงนะเหมือนเดิม
แจกแล้วหน่อย
รอจับหน้าวาร์ปก็ได้
จะเป็นกิ่งไม้ให้เธอได้ยืน
มาก่อนแจกเลยครับ
ให้เธอไม่นาน
อยู่ในแลนด์ครับอยู่ในแลนด์อยู่ในแลนด์ ไอ้กี่เราผมจับ
ก็เป็นสุข
สามสามสามไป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 
แค่อยากดูแลเธอ รักเธอก็เท่านั้น อาจไม่สำคัญ ก็ไม่เป็นไร แค่เพียงได้เห็นเธอ ยิ้มออก
ได้ยิงขวาทีเดียวแต่
ใจ ไม่ต้องการอะไรมากมาย แค่ได้รักเธอไปไปเดียวก็พอ
เอาดิแดงดิ จับหน้าวาร์ปคนนึงจับหน้าวาร์ปคนนึงใครมาที่หลังจับหน้าวาร์ปหน่อย
เข้าแล้วเอาขวาเข้าแล้วเอาขวาค่อยขับ
เอาขวามาตั้งโซน
คาวอลล็อก
วอลล็อกข้างล่างอะวอลล็อกข้างล่าง แบงค์แบงค์แบงค์ฮิว
แค่อยากดูแลเธอ
ทับมาทับมาทับมา
รักเธอก็เท่านั้น
เอาไล่สวนไว้เอาไล่สวนนะ
บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
บ้านเราไว้ไปไปไปตัวตีตีไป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 
แค่เพียงได้เห็นเธอ
วิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปเลยวิ่งออกให้ได้ทางขวาวิ่งออกขวา
ไม่ต้องการอะไรมากมาย
โอ้ตายเลยไม่น่ากระโดดเลย
จับแล้วจับแล้ว
ดูแลเธอ
แลนแล้วแลนแล้วแลนแล้วเอาเอาเอา
ก่อนเมื่อกี้ก่อนเข้า
อาจไม่สำคัญ
เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเดินขึ้น
ไปแค่เพียงได้เห็นเธอ ยิ้มออก
เฮ้ยมีคนพ้นสวนอยู่คนลงกี่ก่อนสิครับ
ไม่ต้องการอะไรมากมาย
โลกีตายโลกีตายโลกีตายเข้าดงหน่อยเข้าดงหน่อย
โอ้ยโอ้ยเข้าดง
เฮียโดนอะไรวะ
เรนเจอร์เรนเจอร์มันอยู่กลางบนน่ะเรนเจอร์มันอยู่กลางบน
เรนเจอร์มีดีโวอยู่อ่ะ
เออ วิ่งเข้าหินไปใครใครตัวแทงถ้าเหลือวิ่งเข้าหินไปก่อนนะวิ่งเข้าหินเลย
แม่งลืมกดใบแองอีกแล้วเฮ้ย
วิ่งเข้าหินไปอย่าให้มันตั้งโซน
ดูแลเธอ
เก็บ
รักเธอก็เท่านั้น อาจไม่
วิ่งเข้าหินไป
เข้ามา
แลแล้วแลแล้วแลแล้ว
แค่เพียงได้เห็นเธอ ยิ้มออกก็สุข
หมดแล้วหมดแล้วโอ้โหหมดแล้ว
ไม่ต้องการอะไร
หมดแล้วหมดแล้วเหลือไม่เยอะ
เรนเจอร์เรนเจอร์บนกลางบน
ดิดดิดไอ้นั่นมันดิดิดเราย้อนมานาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินถึงมาไม่รู้แล้วเรนเจอร์แล้วเรนเจอร์แล้ว
โหเหลือเหลือแค่นี้เองเหลือสองตัวเร็ว
ทับซ้ายทับซ้ายทับซ้ายพี่ธง
รอย้อนกาดนะ
โอเค
โอ้ย
ดิดอยู่ดิดอยู่รอยันเลยดิดอยู่
หน้าวัดเข้าหินเต็มเลย
ล้างไว้ไม่กี่ตัวก็
ปิดธงก่อนปิดธงก่อนช่วยกัน damage หน่อยเร็ว
แบบนี้เนียนแบบนี้เนียน
ไอ้เหี้ยโดน
ที่จะวิ่งไปแอบเจอแจ็คพอตหน้าวาร์ปเต็มเลยทางก่อนเข้าหิน
บัตรลัดพี่จุดเจอหน่อยบัตรลัดจุดเจอมาหน่อยจุดธงอ่ะ
บากิดันมาให้หน่อยบากิ
ตายเหี้ยตาย
เหลือใครอีกบากิเหลือใครอีก
เฮ้ยคาโดบัตรลัดให้หน่อยได้เปล่า
ไม่อยู่เติมบัตรอยู่
ขอแค่บากิเนี่ยมันเติมไม่ได้แน่นอนโปรเตกิ้งมานุ
บัตรลัดแล้วบัตรลัดแล้ว
แล้วบัตรลัดแล้ว
ปิดธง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 
ดิ้งมาออกปะเนี่ย
ไม่
มาที่ลงเลย
เนี่ยเขาเดิน
เก็บในกลุ่มหน่อยเก็บในกลุ่มหน่อย
ไม่เป็นไรมากอก
มีแล้ว
ทงเดียวดีกว่าไม่ต้องตีหินหรอก
โอ้โหว่า
เอามาเอาชาโด
โหดสัตว์ไอ้แบงค์เชี่ยมดูโก้แบนดิ
เอาเอาชาโดข้างขวา
ไอ้หุ่น
เฮ้ยหุ่นไอ้เหี้ย
ติดแล้ว
ตะวัดตะวัดเลยไปไปไประเบิดนาวาทิ้งไปเลยเร็ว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 
เออแล้วบังเอิญแล้วลูกบังเอิญแล้วแล้วหน่อยแล้วหน่อย
โอ้แม่งตีหน้าบ้
โอ้โหแรงไม่ออกกี่หมด
จับแล้วนะดันขึ้นมาดิ
ดันเลยดันเลยดันเลยอย่ายืนหน้าวาร์ปนะอย่าสวนหน้าวาร์ป
ตาย
ให้จังหวะเปิดเอฟเฟกต์
ไม่มันมีซี
จับหมดแล้ว
ชั้นสองด้วย
เติมเติมเติมไปเลยเติมไปเลย
เนี่ยป่วย
เติมข้าวสารได้ไหมต๊อก
เอายัง
เอาเติมเอา
ขอบคุณมาก
โอ้เซิร์ฟ
ใจเย็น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 
ใจเย็นใจเย็นเมื่อกี้หน่อยดิวะมันไล่ช้าเห็นไหมอาย
เออกินกินยิง
ช็อป เข้าไปแล้วกูมาหน้าวาร์ปก่อนเลยนะ
เฮ้ย ไปไปไป
โอ้ยโลกีอยู่โอ้ยโลกี
เอาเอาเอาแลนแล้ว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 เข้าดิเข้าดิ เดินขึ้นก่อนเดินขึ้นก่อน โอ้ย
เอาเราเจอข้างบนหน่อย
ไอ้ยิงโลกีตายแล้ว
เร็วเร็วเติมมา
วิ่งเข้าหินเลยวิ่งเข้าหินเลยใครตัวแทงเหลือวิ่งเข้าหิน
หมดแล้วหมดแล้วเหลือไม่กี่ตัว
เออแก้แข็งหน่อยที่ว่าแก้หน่อยแน่นอนแน่นอนบอล
ตัวแทงเหลือวิ่งเข้าหินไปก่อนนะเดี๋ยวมันตั้งโซนได้
ต้องมามาปิด
มามามา
ปิดเขาว่าบ้าดิ เฮ้ย ไอ้บัตรลาแดง
บากีไหนบากีไหนครับบอกหน่อยบากีอยู่ไหนกัน
กูเข้าใจความรู้สึกแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ต่อต่อพายุนี่เลย
เก้เดี๋ยวเข้านะ
โอ้ดียังไงวะเนี่ย เอา
แตกแตก ตั้งโซนก่อนตั้งโซนก่อนเฮ้ยตั้งโซนตั้งโซนยิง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 ก่อนเขาสองมาเขาสองมาแล้วยิงไป ยิงยิงยืนขวาแล้วยิงทางซ้ายที
ยิงหายหมดแล้วมั้ง ไอ้เหี้ยมันอารมณ์ไหนวะ
โอ้โหเหี้ย
มันมันมาถึงแล้วมาถึงแล้ว
บาเรียนในกลุ่มบาเรียนในกลุ่มบาเรียนในกลุ่ม
สามมาอยู่สามมาอยู่
อยู่ดิอยู่ดิถูกไหม
ไล่หน่อย ช็อปตีนคนไล่หน่อย
เบียร์พี่ได้มาถึงแล้วเบียร์พี่
ครับ
ดันออกเลยดันออกเลย
มีชาโดว์ที่กลับมาตัวนึง
รอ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 เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอเดี๋ยวก่อน รอบักก่อน
บอกไม่ตาย
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย
ไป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 
กูตายแล้ว แรงดิวะ
แรงแล้วแรงแล้วแรงแล้ว
แต่ปลายกูมีบักเอิญใช่ไหม
จับแล้วจับแล้ว
ยิงละ หาย
หมด
โอ้โหแรงปั๊มไม่ขึ้น เอาโดนเลย
หมด
หมดเลยหมดเลย
มามาหมด
ไปก่อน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 ปิดธงปิดธงปิดธง
เซฟให้นะมามามา
หลอนไหมหลอนไหม
อะไรวะพอมีซิดนี่บุกง่ายเลยเหรอ
เออ
เออดิ
เดี๋ยวไปหาแล้วกาดให้กูอีกตัวนึงนะกูไม่ได้ไถเลย วิ่งมาทันปะเนี่ย
หมดเลยว่ะทีเดียวไอ้เหี้ย
เอ้ย
เคิร์กในแม่งโคตรเท่ ใส่ขัดมาบักเอิร์ธ
เจ็ดว่ะ
ไอ้ลีโนลง
เฮ้ยเลโนลงเว้ยวิ่งวิ่งวิ่งปุ้ม
เบตตี้หน่อยเบตตี้หน่อย
จับจับแคบครับช่วยกันโดดจับแคบ
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
เอ้ยอย่าออกไปเยอะอย่าออกไปเยอะเดี๋ยวเก็บ
ไอ้กุ้มล็อก เขาหลับอยู่เขาหลับอยู่
เขี่ยแล้วเขี่ยแล้ว ปุ่มปล่อยเลยเดี๋ยวยิงให้
อ่า
เฮ้ยปล่อยมันเข้ามามั่งดิโหเราไม่ได้ยิงเลย
โอ้ยโนม
ล็อตลีโนมาด้วย
เราอะเก็บกดที่สุดแล้วตอนเนี้ย
ต้องโน้ตไม่ต้องโน้ต
แต่ยักษ์เขียว
เขียวแม่งโจด
ปล่อยไปมากันหอคอยมากันหอคอยไม่ต้องดันไม่ต้องดันเกมในกุ้ม ปล่อยเลย
ไอ้ฟาร์ลอตมาด้วย
มากี่เต้นมากี่
เดินหลังปล่อยไปเลยปล่อยนุ่งหนิงไปเลย
ไปไหนไปไหน ไปไหนดอก
ไอสัตว์บานปาน
ดันออกดันออกเลยดันออกเลยดันออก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 
เยอะเยอะ
เยอะ
เฮ้ยดีก่อนเห็นนะมันใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น
ทีทีมาฆ่าแล้วนะ
ลุกปล่อยไปลุกปล่อยไปเอาโซนเอาโซน ไปกันหอคอยได้ไปกันหอ หนิงหนิงมีสุราโดด ตั้งโซนหอหอคอยหอคอย
เจคิวเลอร์นี่หว่า
สัตว์ลง
ไอ้สองเขาดีสองเข้าเลยสองเข้าเลย
เหี้ยติดแมงดา
ยิงดิโอ้โหเร็วแล้ว
ติดแมงดาออกห่วงมาแล้ว
ไล่หน่อยนะต้อง
เฮ้ยหน้าสองไปเข้าดิ
โอ้โดนแมงดาโดนแมงดาเข้ามาแก้หน่อยดิ นิน นินเข้ามาแก้หน้าวะ
ไอ้โดนซิก
ไปเลยไปเลยติด
ดิดิลุกลุกดิเก้ลุก
เออวัวใหม่ดิ
โอ้อะไรอยู่ในดงมันอยู่อะไรอยู่ในดงมันมันหมดแล้วในดงหน้ามันหมดแล้วดันมา
ไปไปไปเดิน
โอ้แบนมันกาตายตัวแล้ว
เอาดิแล้วบูมเอาไปไปไประ
เบิดระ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 เบิดลุกระเบิดเห็นไหมใส่นั่งอยู่ ต่อยไม่ได้โดนตี
มันน่าจะไม่มีเพราะมันยิงอาร์แคนนอนอย่างเดียว ไปก่อนแล้วนะเฮ้ยลูกมันวิ่งหนีแล้วนะ
ตายไปแล้ว
ตายไปแล้วตายไปแล้วทับเลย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  เลนเจอร์ไอ้เคิร์กเลนเจอร์เนี่ยตรงเนี้ย
ตรงไหนวะโอ้แบนดงนี้อยู่
จับบัตรลัดพอดีเลย
เอากูลงหลุมเลย
มันกำลังดันออกมา
ดันขึ้นไปดันขึ้นไปดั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 นไป
ไอ้ใครดิสกูเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้โห
ไอ้นกอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยกูโดนหลุมอยู่ เฮ้ยป้าเป็นทีไม่มีโดนบัตรลัด
เฮ้ยดูหน้าบ้านแทนด้วยมองไม่เห็นจอมองไม่เห็นตอนนี้ เฮ้ยเลนเจอร์เลนเจอร์แทงอยู่
แอนแอนแอนไปช็อกมึงนี่
ไอ้
โอ้แบ็คช็อกเฮียอะไรกูถือดอกครึ่ง
มาปิดมาปิดมาปิด
ใครไว้ช็อกดอกครึ่งก็ได้
อยู่ไหนเนี่ยนุกมึงอยู่ไหนมาตรงธง
ข้างหลังอะข้างหลังอะทางเข้าไปอะข้างหลัง
มึงไอ้สัตว์
โอ้บัตรลัดอีกแล้ว ต้ม
อุ้ยระเบิด
แต่ย้อนดอกครึ่งไอ้เฮียนุกเนี่ยแหละโดนระเบิดตายคุย
เอ้าเว้ยแล้วกูจะเอาดอกครึ่งจากไหนอะไปไปเขาสามก่อนเขาสามก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปโยนให้น้ำหนักหายกันก่อน
เฮ้ยคอนโทรลต่อยมัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูโยนของ
ไปเลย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 
ไม่ไม่ได้เรื่อง
ต่อย
โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
หน้าบ้านกิวอะไรลงไม่
ไอ้เหี้ยไปเยอะ
โอ้อินหลุดอะรู้จักว่าเนี่ยแรกเอพีเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ็นพีมันเหลือศูนย์เลยมึงเข้าใจไหมต้องโยนของให้น้ำหนัก เกินไอ้เด้งก่อนให้เลือดเด้งก่อน
หัวกิวนั่งสารชิบหาย
เดี๋ยวไปมึงเอาคลิปตอนนี้ลงเลยนะ เอาเสียงตรงนี้เลยนะ
ไม่ได้กดอัด
ทุกบอกเลยนุก
ต้องอย่างนั้น
โอ้
หินออกมาเลยมาปิดธง
น่าจับดำอยู่ในดงอ่ะชายตั้มชายตั้มอ่ะ
เฮียได้ดิไอ้
ตายแล้ว
นายก็ยิงดิโอ้
ไอ้แสนยิงไม่ตาย
โอ้ยมันระเบิดแล้วเว้ย
ไหนไหน ได้อยู่ได้อยู่ด้านหน้าตรงหน้าของ
ผักปิดหน้าหน้าโค้ง
กี่ก้อนกดกี่ออกมาแล้วกดกี่ ได้ต่อมากดกี่
มีทุราโดดสวนไปสองตัวนะ ทุราหมา
เอาไปเลยแบงค์
ไปสามแล้วนะ
ไปเลย
แน่นเลย
เฮ้ยเป็นดาวหน้าบ้าน
ลงวะ
ใช่
จุดจุด
กันกันหอคอยหอคอยหอคอยกันหอ
ถอยถอยถอยมาหอ
วี ไอ พี ละเลงหน้า
นกไตกิ้งหน่อยนก
มาหอ
ไอ้ก๊อฟ
เสื้อหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยมันมาสามมันหลุดอยู่แล้วพังอยู่แล้วมามา
กินน้ำบ้านแล้ว
ไอ้เหี้ยก๊อฟมันวิ่งคนตายห่า
ไม่อะไรก็ไม่รู้
ไม่
กูชื่อสิ
ต้องมันก็มีอยู่คิวเดียวที่เข้าไปเมื่อกี้
เวลาชามันจะตีอย่างเดียวถ้าเกิดเอาด้วยกันอ่ะ
ไปไปไป
อ๋อมันไกล
ตียัง
ยังไงดิเป็นยังไง
โอ้ย
เกือบอินสปายแล้ว เกือบอินสปาย
ตีหินเลยตีหินเลยตีหินเลย
เฮ้ยลุ้นลุ้น
ไอ้เหี้ยจิตแพ้ลี่สองทีแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่โอ้ตัวนี้โอ้แบน
เต๋าเต๋า
อะไรเต๋าอะไรหายไปแล้วหายไปยัง
ตายแล้ว
ดอกเหลืองอันนึงเนี่ยกูสละให้มึง
ชีวิตมีค่าแค่นั้นเองเหรอ
ชีวิตมันมีค่าแค่นั้นดอกเหลืองอันเดียวพอแล้ว
เฮ้ยไอ้ก๊อฟได้ถ่ายคลิปไว้เปล่าตรงเนี้ยอันนั้นแหละเอาดิแต่เต่าอะไรเต่าอะไรแต่ดอกเหลืองน่ะจัดหน่อยดิ
อ๋อตามสล็อตเลยลมเซ
เลยเฮ้ยเป็น
อยู่ข้างหน้าเนี่ยเต็มเลย
เป็นโอ้โหโดนระเบิด
ตายไปเยอะเหมือนกัน
ว่าถ้ากูจะกด speed วิ่งแต่น้ำบ้านกดกูวิ่งอันเดียวมันจะถูกกว่า
สองตัวเองเหลือสองตัวเอง
ที่อะไรร้อนทำไมร้อนทำไม
เอาเลยกูพ่นหินมา
ตีหินตีหินไว้ตีหินไว้ตีหินแล้ววิ่งรอต๊อกรอเลยต๊อกรอดูเลย
ตีหินได้ที่ไหนตัวมันเยอะที่หาย
ไอ้เยอะ
กูขอแค่บากิเท่านั้นนะจริง
บีวิงแล้วสล็อตบีวิง
บอบบี้วิ่งแล้วรวมเซฟแล้ว
เอ้ยบากิโอ้ยังไง
โอ้ครู
ค้าง
แหลก
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไม่เข้าวาร์ปเลย
ต่อยดิหนิงต่อยดิกดเลยแล้วต่อยเลยหนิง
กูแลกว่า
ได้ไหม
แป๊บนึง
หน่อยห้านาที
แตกอยู่แล้วหลังเนี้ยแตกอยู่แล้วกูขอเดินไม่ได้นั่งอยู่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บบาลานซ์ไว้ตรงนี้ให้
เนี่ย ยังยังยัง
ไม่ได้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาไงช็อกเกิดสบาย
ไอ้เหี้ย
ไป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 ไม่ได้ไม่ได้ก็เข้าแล้วเร็วเร็วเร็ว
วิ่งซ้ายวิ่งซ้ายวิ่งซ้าย
วิ่งซ้ายไปวิ่งซ้ายไปวิ่งซ้ายไปแลนแล้วแลนออกแล้ว
ตายแล้ว
กี่กี่กี่หน้าสามไว้อ่ะกี่หน้าสามไว้ก่อน
กี้กี้กี้ตายโดนหลอก
ล่าโดดดูในสามหน่อยมีโลกีไหมยัง
แตกแล้วแตกแล้ว
เนี่ยมันพ่นเราอยู่ในดงมันเนี่ย
เราจับไม่อยู่
โอ้ยระเบิดไอ้เหี้ยโดนมันไปเข้าหินเราเข้าหินแล้วนะ
เออเข้าหินเลยเข้าหินอย่างเดียวเอาหินก่อนเอาหินปิดหินเอาเดี๋ยวปิดหินเอาเข้าหินก่อนช่วยกันเทเข้าหินเยอะๆให้มันตั้งตัวไม่ได้ก่อนนะ
มันสามมันไม่กันแล้วมันถอยมากันหินมามามา
ไปเลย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 
เออแล้ว
เข้าหิน
ยิงหายเยอะแล้ว
โอ้มันจับอีกแล้วมันจับอีกแล้วพี่
โอ้โหโดนอะไรวะหน้าวานเนี่ย
น้อยน้อยเร็วๆยิงอยู่เนี่ยรั้วบ้านยิงอยู่เนี่ย
เติมยังทัน
เข้าหินนะเข้าหินไปเข้าหินไป
โอ้โหโดนบัตรลัด
ค้าง
ค้างว่ะ
อะไรกัดขาวะ
ไปเร็วเร็วไอ้ก๊อฟพ้นสวนเลยก๊อฟพ้นมากี่นั้น
ไอ้บ้านเราอะไรวะเนี่ย
ไอ้บ้านเราลีโนเข้าไป
ไม่มีลิง
เยอะไหมเยอะ
ไม่ทันแล้ว
เอาบ้านเนี้ยบ้านเนี้ยบ้านเนี้ยมีเวลามีเวลาสองนาที
เร็ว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 ให้ทันให้ทัน
จับ เฮ้ยแค่หน่อยแค่หน่อยมันจับ
ชาโดเข้าหินได้บ้างเปล่าวะ ตีหินได้บ้างไหมเนี่ยเว้ยตีไม่ได้ไม่ทันแล้วเนี่ย
เนี่ยมันเยอะอะ
เยอะมาก
รูนฆ่าเลยรูนระยันชูล่าไล่ฆ่าเลย
ปิดหินวะไม่ทันแล้วว่ะนะ
บัตรลัดได้ป่ะบัตรลัดได้ป่ะ
บัตรลัดแล้วบัตรลัดแล้ว
ตีเลยตีเลยลุมตีเลยลุมตีเลย
ตีเลย ตีเลย
โอ้ยมีคนต่อยมันบอกไม่ตายกูเห็นอ่านชื่อก่อน
ตีดิตีดิ
알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 발끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 아리까리하면 까리해 알랑가 몰라 We like we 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 like party 해 있잖아 말이야 이 사람으로 말씀드리자면 말이야 용기 패기 똘끼 멋쟁이 말이야 너가 듣고픈 말 하고픈 게 난데 말이야. Damn girl you so freaking sexy.